สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะกับช่อง Aranya Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาดูดอกของต้นหอมหมื่นลี้นะคะ นี่ค่ะ ต้นหอมหมื่นลี้นะคะกำลังออกดอกเลยค่ะ นี่ดอกจะเป็นประมาณนี้นะคะ เริ่มจะบานแล้วนะคะ ต้นหอมหมื่นลี้เนี่ยนะคะ เวลาที่เขาออกดอกดอกของเขาเนี่ยค่ะจะออกมาแทงยอดแทงออกมาจากลำต้นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะดอกอันนี้ต้นนี้จะเป็นประมาณสีเหลืองนะคะนี่เริ่มออกมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ เขาจะออกผุดออกมาจากตรงลำต้นนี่นะคะ หอมหมื่นลี้นี่ค่ะ เริ่มออกมาอีกแล้วนะคะ จะเป็นดอกเล็กๆนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนนะคะ จะดอกไม่ใหญ่มาก ลักษณะใบจะเป็นประมาณนี้นะคะ ต้นนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วนะคะ นี่ดอกของเขาค่ะ กลิ่นหอมละมุนเลยค่ะคุณผู้ชม ดอกหอมหมื่นลี้ จะผุดออกมาเนี่ยนะคะจะผุดออกมาตรงลำต้นนะคะ ดอกของเขา ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขาวๆเนี่ยนะคะ เล็กๆเนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมคะเป็นช่อเป็นกระจุกเลยค่ะ เริ่มผุดออกมา อย่างนี้ นี่จะออกตรงซอกกิ่งพอดีนะคะ หอมหมื่นลี้ออกดอก นี่ค่ะ ต้นเริ่มใหญ่แล้วนะคะ ออกดอกให้เห็นเนี่ยหลายหลายรอบแล้วนะคะสำหรับต้นหอมหมื่นลี้ นี่ค่ะ ใครที่แบบชื่นชอบนะคะ ไม้ดอกหอมๆนะคะ ก็ลองหามาปลูกกันดูค่ะ ต้นหอมหมื่นลี้นะคะก็จะมีดอก สีขาวก็สีเหลืองนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Aranya Channel ค่ะ เข้ามากดติดตามกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ และกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ